ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรานั้น โดยมากแล้วเป็นความทุกข์ทางกายเพียงเล็กน้อย ส่วนที่เหลือคือความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาเองในใจแทบทั้งสิ้น ตัวอย่างเช่น วันหนึ่ง เราคลำพบก้อนเนื้อเล็กๆที่หน้าอก ความกังวลว่าจะเป็นมะเร็งเนื้อร้ายก็เกิดขึ้นทันที จากนั้นความทุกข์ทางใจก็หลั่งไหลตามมาสารพัด ฉันจะเป็นมะเร็งไหม ฉันจะตายไหม คุณหมอจะรักษาฉันได้ไหม ฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อีกกี่วัน เมื่อฉันตายไป ลูกๆจะอยู่กันอย่างไร คนรักฉันจะไปมีคนรักใหม่หรือไม่ กว่าจะไปที่โรงพยาบาลเพื่อให้หมอตรวจ เราก็นอนไม่หลับไปหลายคืน บางคนทุกข์หนักอาจถึงขั้นเกือบฆ่าตัวตาย แทบไม่กล้าฟังผลตรวจของหมอเลยทีเดียวนะคะ แต่สุดท้ายผลกลับปรากฏว่า ก้อนเนื้อนั้นไม่ใช่มะเร็ง เป็นเพียงเนื้องอกธรรมดา ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด นั่นคือที่เรากังวลจนนอนไม่หลับอยู่หลายคืนนั้น เป็นแค่ความทุกข์ฟรีๆ เป็นแค่ความว่างเปล่า ทั้งหมดล้วนเป็นแต่ความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาเองทั้งสิ้นค่ะ ทุกข์ไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เป็นหนังสือที่ดิฉันได้หยิบยกขึ้นมา เพื่อจะช่วยให้เราทำความเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ รู้จักปล่อยวาง และหยุดความกังวลหดหู่ ไม่ว่าความทุกข์นั้นจะหนักหนาสาหัสเพียงใด เนื้อหาเรื่องเล่า บันเทิงธรรมะเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งของพระอาจารย์สามท่าน ท่านพุทธทาสภิกขุ พระไพศาล วิสาโล และ ว.วชิรเมธี โดยเริ่มจากงานเขียนของพระไพศาล วิสาโล ซึ่งจะให้ข้อคิดในเรื่องการจัดการชีวิต อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุด การทำบุญที่ถูกต้อง ความทุกข์คลี่คลายได้ด้วยธรรมชาติ ความชั่วแก้ไขได้ด้วยความดี และการปล่อยวางความกังวล ปล่อยเมื่อไหร่ สบายเมื่อนั้นค่ะ ลำดับถัดมาคือ งานเขียนของ ว.วชิรเมธี ซึ่งจะให้ข้อคิดในเรื่องการพัฒนาตนเองให้เก่งและดี ทำอย่างไรให้ศัตรูกลายเป็นมิตร มิตรเทียม มิตรแท้ต่างกันอย่างไร ทำไมเราจึงเป็นทุกข์ และวิธีทำให้ความทุกข์หมดอายุกลายเป็นความสุขอย่างฉับพลันค่ะ สุดท้ายเป็นงานธรรมบรรยายของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ ในเรื่องนิทานเซน ซึ่งท่านเล่าให้คณะครูที่มาฟังธรรมที่สวนโมกข์ แม้จะล่วงเวลามาพอสมควรแล้ว แต่เนื้อหาล้ำสมัย มีผู้นำไปเล่าต่อในรูปแบบต่างๆ มากมาย นอกจากเราจะสนุกไปกับเรื่องราวในนิทานแล้ว ท่านยังวิเคราะห์ตีความธรรมะในแง่มุมของท่านให้เราฟังอีกด้วยนะคะ ทุกข์ไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เป็นผลงานหนังสือเล่มแรกของสำนักพิมพ์ Today วันนี้หนูตั้งใจให้เป็นงานบูชาครู จึงตั้งใจหยิบยกเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ เพื่อนำมาบรรยาย เป็นหนังสือที่คัดสรรเนื้อหา เป็นหนังสือที่วาดรูปประกอบ และจัดรูปเล่มอย่างประณีต ดิฉันขอกราบขอบพระคุณสำนักพิมพ์ Today และดิฉันหวังว่า เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ที่ดิฉันขออนุญาตนำมาบรรยาย จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยค่ะ และนำไปปรับใช้กับชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ความทุกข์คือปุ๋ยชั้นดีที่ทำให้เราเติบโตและเรียนรู้ที่มีความสุขอย่างแท้จริง ที่สำคัญคือ ทุกข์นั้นเกิดขึ้นไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ขอขอบพระคุณ คุณเทวันการ มุ่งปันกลาง สำนักพิมพ์ Today ค่ะ คำปรารภ ก้อนหินไม่ว่าใหญ่โตเพียงใด หากเราไม่แบกมัน ก็ไม่รู้สึกหนักเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามหมอนนิ่มๆ เพียงหนึ่งใบ หากถือมันไว้นานๆ ต่อเนื่องเป็นวันเป็นวัน ก็ย่อมรู้สึกหนักหนาและเหนื่อยในที่สุดใช่ไหมคะ ปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเห็นหรือเจออะไร แต่อยู่ที่ว่าเราแบกมันไว้หรือไม่ ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ ความทุกข์ของคนเราไม่ได้เกิดเพราะมีสิ่งแย่ๆ เกิดขึ้นกับเรา แต่เป็นเพราะใจเราแบกหรือยึดมันไว้ต่างหากค่ะ ถ้าเราปล่อยมันลงไปจากใจ ก็จะพบความเบาสบาย ยิ่งรู้จักมองหรือใคร่ครวญ ก็จะได้ประโยชน์จากมัน แทนที่จะขาดทุน กลับได้กำไรอีกนะคะ มีธรรมหลายอย่างที่ช่วยให้เราปล่อยวางของหนัก หนามแหลม หรือถ่านแดง ที่สร้างความทุกข์แก่จิตใจของเรา เช่น สติ สัมปชัญญะ เมตตา จาคะ และปัญญา เป็นต้นค่ะ การบ่มเพาะธรรมดังกล่าวไว้ในใจ จะช่วยให้จิตของเราปลอดโปร่ง ผ่องใส เบาสบาย สามารถดำเนินชีวิตและทำกิจการงานต่างๆ ได้อย่างผาสุกและสงบดีนะคะ เป็นประโยชน์เกื้อกูลทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น บทความทั้งหมดของข้าพเจ้าในหนังสือเล่มนี้ เคยตีพิมพ์ในที่อื่นก่อนแล้ว คุณเทวันการ มุ่งปั่นกลาง เห็นว่ามีประโยชน์ นำมาเผยแพร่ให้กว้างขวาง จึงขออนุญาตนำมารวมพิมพ์ในหนังสือเล่มนี้ ข้าพเจ้ายินดีอนุญาต และหวังว่าผู้อ่านจะได้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตามสมควร พระไพศาล วิสาโล 19 ตุลาคม 2556 ภาค 1 ยึดไว้คือปัญหา ปล่อยไปได้ปัญญา พระไพศาล วิสาโล เราเห็นตัวเองในกระจกทุกเช้าเย็น แต่ส่วนที่ลึกลงไปภายในใจนั้น เราเห็นอะไรหรือเปล่า และสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเราล่ะ พบหรือยัง ชีวิตที่ขาดมะนาวไม่ได้ เช้าวันหนึ่ง แทนที่อาจารย์จะเริ่มต้นด้วยการบรรยายวิชาปรัชญา กลับยกลังใบหนึ่งมาตั้งไว้บนโต๊ะหน้าชั้น แล้วหยิบขวดโหลใบใหญ่ที่ว่างเปล่าออกมา จากนั้นก็เอามะนาวมาใส่ทีละลูกจนเต็ม อาจารย์ถามว่าขวดโหลเต็มหรือยัง นักศึกษาพยักหน้า แล้วอาจารย์ก็เอากรวดเทลงไปในขวดโหลพร้อมกับเขย่า จนกรวดเข้าไปอัดเต็มช่องว่างระหว่างลูกมะนาว อาจารย์ถามอีกว่า ขวดโหลเต็มแล้วหรือยัง นักศึกษาตอบว่าเต็มแล้ว ทีนี้อาจารย์ก็เททรายใส่ลงไปในขวดโหลจนเต็ม อาจารย์ถามเช่นเคยว่า ขวดโหลเต็มแล้วใช่ไหม นักศึกษาตอบว่าใช่ แต่ในใจยังงงอยู่ว่าอาจารย์ต้องการบอกอะไร อาจารย์รู้ว่านักศึกษากำลังคิดอะไรอยู่ แต่แทนที่จะเฉลย กลับคว่ำขวดโหลลงในลัง จนทุกอย่างไหลออกมาหมด เมื่อขวดโหลว่างเปล่าแล้ว ทีนี้อาจารย์ก็เททรายใส่เข้าไปจนเต็มอีกครั้งหนึ่ง แล้วชูขวดขึ้นถามนักศึกษาว่า มีใครบ้างที่สามารถใส่มะนาว หรือก้อนกรวดลงไปในขวดโหลใบนี้ได้บ้าง นักศึกษาทุกคนล้วนส่ายหัว อาจารย์จึงเฉลยว่า ขวดโหลใบนี้ก็เปรียบเหมือนชีวิตของเรา ลูกมะนาวหมายถึงสิ่งที่มีความสำคัญในชีวิต ได้แก่ ครอบครัว มิตรสหาย คุณงามความดี สุขภาพ ความสุขใจ รวมถึงสิ่งสูงสุดที่เรานับถือ คนเราแม้ว่าจะมีสิ่งอื่นมากมาย แต่ถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว ชีวิตก็ว่างเปล่า ไร้ความหมาย หาความสุขไม่ได้ ส่วนกรวดหมายถึงสิ่งสำคัญรองลงมา ที่ช่วยให้ดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข เช่น วิชาความรู้ อาชีพการงาน เงิน บ้าน รถยนต์ ส่วนทรายก็คือ ความสนุกสนาน เพลิดเพลิน รวมทั้งสิ่งละอันพันละน้อยในชีวิต ที่แม้จะเพิ่มสีสันให้กับชีวิต แต่ถึงขาดไปก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเป็นทุกข์ อาจารย์อธิบายต่อ ขวดโหลใบนี้จะจุลูกมะนาว ก้อนกรวด และทราย ได้ครบหมดก็ต่อเมื่อเราใส่ลูกมะนาวก่อน ตามด้วยก้อนกรวด และทรายเป็นอันดับสุดท้าย ฉันใดก็ฉันนั้น ชีวิตของเราจะครบถ้วนสมบูรณ์ ก็ต่อเมื่อให้เวลากับสิ่งสำคัญก่อน เช่น มีเวลาให้กับครอบครัว ใส่ใจมิตรสหาย เอื้อเฟื้อผู้อื่น ดูแลรักษาสุขภาพทั้งกายและใจ รวมทั้งมีสิ่งดีงามเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ ลำดับต่อมาคือการให้เวลากับอาชีพการงาน ศึกษาหาความรู้ สะสมทรัพย์สมบัติ เวลาที่เหลือนอกนั้นก็เป็นเรื่องของการเที่ยวเตร่ หาความสนุกสนาน เช่นดูหนัง ช้อปปิ้ง เป็นต้นค่ะ พูดจบอาจารย์ก็ถามนักศึกษาว่า แต่ถ้าเราให้เวลากับการเที่ยวเตร่สนุกสนานก่อน หรือเอาอาชีพการงานและการแสวงหาทรัพย์สมบัติขึ้นมาเป็นอันดับแรกของชีวิต อะไรจะเกิดขึ้นกับสิ่งสำคัญของชีวิต ลูกมะนาวจะอยู่ที่ไหน ถ้าเราใส่ทรายหรือกรวดเข้าไปในขวดโหลก่อน นิทานเรื่องนี้คงไม่มีประโยชน์ หากเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้อย่างไม่มีขีดจำกัด แต่ความจริงก็คือ เราทุกคนมีเวลาและพลังงานอย่างจำกัดค่ะ ดังนั้นการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ ในชีวิตจึงเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ ปัญหาของผู้คนเวลานี้ก็คือ ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้สักเท่าไหร่นัก ยิ่งไปกว่านั้นก็คือหลงเข้าใจไปว่าชีวิตนี้มีแต่ทรายและก้อนกรวดเท่านั้น ลืมไปว่ายังมีลูกมะนาวที่เราต้องใส่ใจด้วย หลายคนแม้จะรู้ว่าชีวิตนี้ขาดลูกมะนาวไม่ได้ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีเวลาที่จะหาลูกมะนาวมาบรรจุไว้ในชีวิต ทั้งนี้ก็เพราะคอยผัดผ่อนอยู่เรื่อยอยู่เรื่อย เรื่องเกี่ยวกับครอบครัว สุขภาพกาย สุขภาพใจ มักจะไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน ในขณะที่อาชีพการงานนั้นมักจะมีเส้นตายที่ต้องเร่งให้ทำเสร็จ ส่วนบ้านและรถยนต์ก็เต็มไปด้วยเรื่องจุกจิกที่ต้องรีบจัดการภายในเร็ววัน จริงอยู่การเที่ยวเตร่และช้อปปิ้งไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน แต่ก็มีเสน่ห์ดึงดูดใจกว่าการออกกำลังกายหรือทำสมาธิ แถมถูกทำให้เป็นเรื่องที่ต้องเร่งตัดสินใจ เพราะลดกระหน่ำเพียงแค่อาทิตย์นี้เท่านั้น ผลก็คือไม่มีเวลาเหลือสำหรับสิ่งที่สำคัญในชีวิตใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรยากเท่ากับการจัดการตนเอง แต่ก็ไม่มีอะไรเหลือวิสัย หากมีความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดี เริ่มต้นด้วยการวางแผนชีวิตวันนี้ ให้มีมะนาวด้วย ไม่ใช่มีแค่กรวดกับทรายเท่านั้น ถ้าจะให้ดีควรเอาตารางประจำวันออกมากาง แล้วใส่มะนาวไปก่อนค่ะ จากนั้นจึงค่อยเติมกรวดและทรายลงไป เมื่อวางแผนประจำวันเสร็จแล้ว ก็วางแผนให้ครอบคลุมทั้งอาทิตย์ และตลอดเดือนสิคะ โดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์ ควรเติมมะนาวลงไปมากๆ ข้อสำคัญก็คือ อย่ารอพรุ่งนี้ เดือนหน้า หรือปีหน้า เพราะถึงตอนนั้น อาจจะลืมหรือหมดโอกาสที่จะทำ ถ้าไม่เริ่มต้นตั้งแต่เสียวันนี้ พรุ่งนี้อาจสายไปแล้วก็ได้ค่ะ บ่อยครั้งที่เรากังวล ความเครียด เราทุกข์ บางทีอาจถึงขั้นกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ครั้นเวลาผ่านไป ความทุกข์ก็คลายลงนะคะ สิ่งที่เคยเป็นทุกข์แสนสาหัส กลายเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปค่ะ บางความทุกข์ไร้ทางออก ผิดหวัง ท้อแท้ แทบจะฆ่าตัวตาย แท้จริง ความทุกข์เป็นแค่ของชั่วคราวนะคะ เป็นบททดสอบที่สอบเสร็จก็เปลี่ยนข้อสอบใหม่ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่เคยมีใครต้องทุกข์กับเรื่องเก่าตลอดชีวิต ทุกข์ไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ขอขอบพระคุณ เรื่องเล่าให้กำลังใจ และนิทานธรรมะจากพระนักปราชญ์ พระพุทธทาสภิกขุ พระไพศาลวิสาโล พระววชระเมธี จากหนังสือสำนักพิมพ์ Today ค่ะ